ตายต้องรอด อื้อแตกโดนผึ้งกัดตาย
โอ้ให้กูมันติเลย มา มา มากูอยากเล่นหนึ่งหนึ่งกับมึงมากนะมาดิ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  ประชันกันระหว่างสองสายระหว่างฮอลลีดกับเพนสปิดฮอลลีดมึงไม่ตายกูก็ไม่ตายกูจะตายแล้ว
Pain แปลว่าเจ็บปวด spit คือออกมาทีละนิดทีละน้อยก็คือเลือดไหลซิบ
เซฟโซนว่ะ เด็กใหม่ว่ะ
ๆชัดเลยวะ นี่รู้จักเฟอร์รี่ไหม
เฟอร์รี่รู้จักแต่เฟอร์รี่ที่มันเป็นนกใช่ไหมพี่แล้วมันพูดตาม
ใช่เมฆรู้เปล่าจริงๆแล้ว
นั่นมันเฟอร์บี้พี่
บี
ไม่ไม่เมฆพี่ไม่เล่นพี่จะเล่นเฟอร์รี่ที่เป็นเฟอร์รี่อันนั้น
เฟอร์รี่ไหนวะ
เมฆรู้จักความชอบนิยมเฟอร์รี่ไหม
รถใช่ไหม
รู้จักอ๋อรถเฟอร์รารี่อะนะ
ไม่ไม่ใช่เฟอร์รารี่
แล้วไหนอะ
อะไรอ่ะ
ตอนเนี้ย
คือ
พี่พูดไปพูดมาผมเริ่มมี fury แล้วพี่
เออ
อย่าเพิ่ง
ใช่เลย คนดำใช่ไหมล่ะ
อ่ะอันนั้นนิกฟิวรี่
<laughs>
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs> เออคุยกันได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันคุยกันคนละเรื่องเลย
พี่เขาเรียกคนละเรื่องเดียวกัน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เมฆเมฆ
โอ้ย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 
รู้ เปล่าว่า เฟอร์รี่เนี่ยเป็นคำเรียกของคนที่มีรสนิยมที่แบบว่าชอบเป็นสัตว์
เต้มาแกงปะ
แต่พี่เป็นเด็กน้อยอยู่อ่ะเพราะไอ้กบเฮียเนี่ย
เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เงี้ย จะเห็นแล้ว
ผมล่อให้กบอยู่ เศร้าเลยวะ
เฮีย
ป่า
ทำไมตัวผมมันอาพับจังวะ
เฮีย ผมแม่งทำพิษเฮีย
คือตัวมันอาพับเกินอ่ะ
กูจะร้องไห้นะ
เออ
นี่แน่ลาสามตัวติดไงล่ะ เท่
อื้อไม่ได้แอมกูหรอก อยากแอมกูใช่ไหมล่ะ
เออไงล่ะไงล่ะพี่บอกพี่โคตรแรงพี่ดุดันพี่ดุดันมากๆคือ
อยากแอมกูใช่ไหมล่ะ พี่ระวังพี่ระวังพี่ระวัง เออดูดันล่วงมาแล้ว พี่กูโดนดันล่วงมาแล้ว กราฟตกเลย
เชี่ยกบ
เออ
เชี่ยกบมันงอแง
เออ เอาวะ
โอ้จบแล้ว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 ไอ้เหี้ย วันนี้แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว โยน
เดี๋ยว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 อย่าขนาดนั้นดิอย่าขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่คือพี่ต้องออกป่าไปรอบนี้พี่ต้องเลเวล7ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกี่ตัวเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยว
อู้
เจ็บอ่ะ
แหละแหละ
บนสามบนสามพี่เล่นล่างไหม
เล่น ก็เล่น พี่ก็เล่นกับน้องๆไปเลยนะพี่ไม่เล่นข้างบนแล้วเบื่อแม่ง
เออ
มาได้เลยพี่ ผมจัดให้ไหมจัดไปวัยรุ่นเลย จัดไปวัยรุ่นเม็กซิโก
อะไรวะเนี่ย
จัดโปรวัยรุ่นเม็กซิไก
เม็กซิกา
เฮ้ย เม็กซิไกเออไม่ทันว่ะจบแล้วกูฝืน
เออพี่เป้ระวังหลังระวังหลัง
ไม่เป็นไรหรอกน้องๆเขาตามพี่ไม่ทันหรอกน้องเขามั่วเนี่ย
บอกว่า
เด้
นายน่ะตามฉันไม่ทันหรอก
ตาม
30 วิค่ะ
นี่ดูนะ
พี่มีคนไปอีกนะมีคนไปอีกนะอีกสองคนนะพี่
ตามเลยตอนเนี้ย ชอบจัดเลยอะชอบพี่จัดเลยอะ
จริงพี่แม่ง เดี๋ยวกบจะไปยัดก่อนมาเอาคลิปก่อนเฮ้ย
เนี่ยน้องกบเขาเล่นมั่ว เกมเนี้ยหนักอยู่
น้อง
น้องเขาอ่ะ
อื้อทุบ ไปแล้วจ้า เฮ้ยเกนก้าตีผมไม่เข้าผมอึดว่ะ
เฮ้ยเขาลงแคมป์ล่างแล้วนะคะเราเอาไงดียังไงดียังไงดีสิยังไงดีสิ
เอ่อ
เอาต้องเอาพี่ลงไปแป๊บนึงนะใจเย็นนะ
บนไม่เขาไม่น่าแคมเยอะนะบนยังอยู่เกนก้ายังอยู่อ่ะป่ามยังอยู่บน
แต่พี่รู้สึกว่าเกงก้ามันเก่งขึ้นนะ
เขามาสามยัง
เกนก้ามันเก่งขึ้นไงพี่มันทำให้ฮิกมาก่อนเอ้ยขาดฮิตนึงโอ้ผมไม่ได้ลาดว่ะ
เอ้ย what the fuck เอือแม่งเอ้ย
ไม่เป็นไรแยมไม่เป็นไรแยมคุงไม่เป็นไร
แม่งเอ้ยโดนสะเก็ดค้อน
นี่นี่
อุ้ยสวยค่ะสวย
เห็นต้นไม้ไหมพี่ต่อยมันเป็นต้นกล้วยเลยตอนเนี้ย
ร้อนนะ
<laughs> โคตรโดด
พี่เคยต่อยต้นกล้วยด้วยเหรอ เอาว่า 30
ใช่
อุ้ยสวยงามค่ะ
เกนก้าอยู่บนอยู่นะ
เราเข้า
แคมป์แคมป์แคมป์ เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ จบแล้ว แลกเลือดกับโรตอมก็ได้ฮิวเลือดเกนก้าหายนะพี่อาจจะลงไป
ครับแยมคุง อื้อแต่
เอือ
เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยกบโดนเต่าลาด โอ้กบ โอโน โอโน โอโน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 
ตบลูคาริโอ เปิดเขาจะ
โอ้ย
งงฉันงงมากฉันงงมากกว่าฉันงงมาก
โอ้ยโอ้ย
สู้ทุกคนสู้สู้สู้
ๆอ้าว
อื้อ
ๆว่า
เหี้ยเดี๋ยวผมโดนอ๋อโดนพิษตาย โดนพิษเกนก้าตายว่ะ เออ ผมงงกบนิดหน่อย
ไม่หน่อยอ่ะพี่อย่างงงเลยกบเนี่ย
ผมงงว่าทำไมกบร้านโรตอมไม่ได้ ไม่เป็นไรก็ได้
นี่พี่ต่อยต้นกล้วยนี่ต้นกล้วย
เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
กล้วย
พี่เอาจริงนะผมบอกเลยตัวผมแม่งไม่ได้ OP ขนาดนั้นหรอก
อืออือ
พี่ดวง
อือนี่ต่อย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 
ตัวผมแม่งเก่งแค่หนึ่งหนึ่งอะ
แม่งเอ้ย
แค่นี้
โอ้ ล่าโอ้
เออโอ้สวยงาม
<laughs> อ้าช่วยด้วย
อย่าอย่าอย่าทำพี่ผมอย่าทำพี่ผม
มา
อืออือเอาล่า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 น้องเก้งก้าเอาล่านี่แน่ไงล่ะนี่เลย
มา
แม่งเอ้
อือแตกแตกอย่างเงี้ย
ย
<chuckles>
เออ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวหนีละลาก่อน
ยอด
ให้ฉันได้กลับบ้านได้ปะล่ะให้ฉันกลับบ้านปะล่ะให้ฉันได้กลับบ้านได้ปะล่ะ
ขอบคุณนะเยี่ยมคุณ
โอ้โหแต่ก็บลาบลาบลา
ได้ปะล่ะ
ทุบสอง
ลาไปละ เนี่ยชัดเลยนะปัง
มีความป่าพี่เป้มาเอาอะไรก็ได้นะผมมาตีให้เฉย เอาเลยพี่ ตัวผมแม่งเคลียร์คลิปตรงนี้ไว ก็เบาอยู่ดีอะทุบยังไงให้แรงวะ
พี่ว่าสกิลบั๊กเว้ย
แต่ผมก็เป็นแท้ง นี่ไงแม่งไม่ใช่ day one แล้วตัวนี้ day one แม่งไม่มีจริง นี่น่าจะเป็น day zero
เอซี
โดนลัดด้วยป่ะ
เจ็บปวด
สู้เต่าไม่ได้โอ้ยเจ็บอะ เต่า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เต่ามา มา มาเพื่อน
พี่ว่าตัวมันน่าจะเป็นแทงที่สู้แทงไม่ได้อะ
มาเพื่อน โอ้จบแล้ว
ไม้อะ
มันสู้แทงได้คือมันสู้หนึ่งหนึ่งได้หมดเลยพี่ tank attacker เพราะว่าถ้าอัพท่า Pain Split มามันแชร์เลือดเรื่อยๆแล้วเขาจะเจ็บเองเลย
ใช่แต่รู้ไหม
แต่ถ้า Pain Split หมดอะคือแม่งร่วงเลย
พี่เอกรู้ไหมว่าพี่ต่อยเชียร์สปีดแม่งต้นไม้แบบต้นจากต้นไม้ก็เป็นต้นกล้วยเลยอะ
เนี่ยเชื่อ ไม่มันอาจจะไม่ได้อัพ Pain Split มาว่ะพี่ ตัวนี้มันอัพ Pain Split มาด้วยเหรอผมไม่
อัพ
ได้เจอมาเลย
อัพมา คือ
ไอโยงเส้นนะนะ
พี่ต่อยจนมันเป็นต้นกล้วยเลยอะ แม่งแบบไม่ไหวแล้วอะ
เบล
คือผมไม่ค่อยโดนอะไรตายขนาดวะ
เขา แต่คิดว่าทันไหมไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เนี่ยคือผม Pain Split เรื่อยๆก็คือแทงก็ตีผมไม่ตาย attacker ยังตีผมไม่ตายเลย
เตรียมกันให้หน่อย
เอ้ยหนูมามันลูคามันยัดหลังอะไม่ให้ยัดเว้ยไม่ให้ยัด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 
สวยสวยสวย
เนี่ยแต่ถ้า1-2อะผมตายเลยนะเกือบตายว่ะ หนีมาได้
ได้พี่ได้แยมพี่ได้สวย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 
พี่สวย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  ปิดหลังให้หน่อยดิเลือดลบอ่ะ
มันต้องเลื่อนยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงแต่ว่าแบบยากว่ะ ได้เลือดน้อยในสภาพการในเกมนี้ เลือดน้อยช่างยากเหลือเกิน
อู้ อู้แรงจังเลย
พอเลือดเยอะผมทุบไม่เข้าเลย เฮ้ยพี่เขาไม่ได้เอา Pain Split มาเขาเอาฮอนลีฟมา
เอาเหรอ
พี่แม่เป็นแบบ
ใช่
ตัดขา
ผมเห็นเมื่อกี้
เอง
เนี่ยคือผมตีชีวิตยังไม่ตายเลยให้ตาย
<laughs>
ตาจะไหลอะ
เอ้ย เอียนะคะ
พี่ว่าน้องกบเกมนี้เขา ไปเรื่อยแล้วตอนนี้
ไป
เรื่อยแล้ว
กำลัง
มามามา มาทันเดอร์มา
เจอแล้วเหรอไม่มีอันเตีย
Right now
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน บอกให้นะโกดออฟทันเดอร์ไวนะ
ยอด มันโค้ดมันนี่ไงมันอัพเขาปิดมาโค้ดอยู่กับผมตรงเนี้ย โค้ดเสียสลักบอมแล้วนะ
เช็คโกดำดิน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 ช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกผีหลอก
พี่ช่วยไป
เออโอ้โอ้ ผมไปยัดบนนะ80ได้มาตัวหนึ่งฮะ
ไปไปไปยัดสวนยัดสวน
ไปยัดส่วนนะ
อู้แม่งยัด
ผมไปยัดบนไม่น่าแตะนะ80อ่ะ
หนูเดี๋ยวหนูไปยัดศพตาที
มาให้ทันนะ
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรค่ะแม่แม่อวยพรหนูทำไมแบบเนี้ยแม่ไม่น่าอวยพรเลยอะ แต่หนูยัดทันแล้วให้เก่งวะขอบคุณ
ทำเองด้วยว่ะ
คือหนีแล้ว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 หนี หนีตายเอาตัวรอดหนีตายเอาตัวรอด อื้อแตกโดนผึ้งกัดตาย
โอ้ให้กวนตีเถอะ มา มา มากูอยากเล่นหนึ่งหนึ่งกับมึงมากมามาดิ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  ประชันกันระหว่างสองสายระหว่างฮอลลีดกับเทนสปิดฮอลลีดมึงไม่ตายกูก็ไม่ตายกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
นะ
มากูสู้กูสู้กูหนังเหนียว เวลมึงนำแล้วไงกูแคร์หรือเปล่ากูก็ไม่กูไม่แคร์เท่าไหร่หรอก กูแคร์แล้วล่ะ
เออ เออ
ตบกันไม่ตาย
ตีมาตีมาตีเร็ว
อืออือ อือ
อยู่ไหนวะ
อือ อือ ไม่โดนด้วย
ไง what the fuck
เยี่ยมครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมโอ้พี่ตีแบบ คือพี่ตีกันนานมาก
เอ้ยเฮ้ยดูก่อนยัดหน่อยดี
อยากตัวเล็กทำไมล่ะจ๊ะ จะได้เข้าไปในใจเธอเอาว่ะ
ชนะ
เอาอะ
ชนะเหรอนี่
ชนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยพี่เวทรู้แบบว่าพี่ไปตบตีอะหนูเลยได้ยัดเลยไง
แม่งคือแบบอะไรก็ไม่รู้
งงเงี้ย
โอ้ ชนะได้ไงวะ
พี่ว่านะกบเขางอแงอะ เกมเนี้ยถ้ากบมันไม่งอแงพี่ว่ามันจะเล่นง่ายกว่านี้เว้ย
ไม่
จริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องคงไปหมดเลย
คือผมยังงงว่าชนะได้ไงวะอ๋อชนะเพราะแยมยัดเลยอ่ะ34-14เลย เอาวะ โอ้โห คือถ้าพี่ไม่ต่อยกับมันจนแบบพี่เกือบตายอะมันก็จะกลับไปกันแล้วแยมก็ยัดไม่ได้ฮะ
เย่ จริง ให้
เอาว่ะ
ทุกคนค่ะ
ยอดเก่งมากแยม พี่ให้เครดิตแยมเลย คือพี่อ่ะ5-1
อ่ะ
assist 4ตัวมันเหงาไปอ่ะเหงาเกินตัวมัน
เอ๊ได้อามูโซมาเล่นแล้ว
พี่
เอ้ยชุดบอดี้การ์ดอะนะ
ใช่แล้วล่ะอุ้ยได้ตาบริการด เอาโคตรเท่หล่อเท่
ชุดคนรวยอะช่วยด้วย